สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ ก็หลังฝนตกนะคะ เมื่อคืนนี้แม่ไหมก็เลยมาที่สวนในช่วงบ่ายนะ มาดูสวนว่าฝนตกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างต้นไม้มีเสียหายบ้างหรือเปล่ามีล้มไหมแล้วก็อีกอย่างคือไม่ค่อยกล้ามานะคะ เพราะว่าฝนตกนี่ก็คือฟ้าร้องคือเสียงดังมากแม่ไหมกลัวนะคะ เมื่อคืนเนี้ย แล้วเช้ามาก็ตกอีกนะคะโอ้โหก็เลยแวะมาดูหน่อย เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยที่อยู่ใกล้ๆกันเนี้ยนะคะแม่ไหมกะว่าจะทำสวนนะ เพราะว่าพ่อของแม่ไหมให้ทดลองทำ1 ไร่ครึ่งนะ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าก็ไถไปแล้วล่ะรอบนึงแม่ไหมอยากไถปั่นอะทีนี้ก็เลยรอให้ดินแห้งไม่แห้งสักทีนะคะ ฝนตกมา2 รอบละ ยังทำอะไรไม่ได้เลย ถ้ายังไม่แห้งแบบนี้ประมาณต้นเดือนหน้าแม่ไหมก็ว่าจะหาต้นไม้มาลงแล้วนะคะ ลงทั้งที่เป็นแบบนี้ละค่ะ ก็เลยรอพ่อแม่ไหมอยู่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้ดินแห้งสัก2 อาทิตย์ก่อน เขาจะจัดการให้นะคะ ไม่รู้เขาจะทำอะไรของเขาให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คือมีปัญหาคือฝนตกแค่2 ครั้งเองนะคะ น้ำก็ไหลไปอีกฝั่งหนึ่งค่อนข้างเยอะมากๆเลย ก็เลยเป็นปัญหาว่าเพราะว่าเขาถมดินด้านข้างตรงเนี้ย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะกักเก็บน้ำได้ ตอนนี้น้ำไหลมาที่นี่หมดเลย แค่2 ครั้งเองนะคะเนี่ยฝนตกน้ำได้สามารถดำนาได้เลยนะคะเนี่ย นี่ยังไม่ได้เข้าหน้าฝนเลยนะคะเนี่ยน้ำก็ยังท่วมได้ขนาดนี้แล้วนะคะ ผิดกับปีที่แล้วมากๆ ฝนตกแค่2 ครั้งอย่างเงี้ย น้ำยังไม่ท่วมขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะยุบด้วยนะคะ เนี่ยตกแค่เนี้ยดำนาได้เลยละค่ะ ถ้าตกหนักมากกว่านี้สงสัยตรงนี้คือท่วมแน่นอนเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็จะเป็นปัญหาว่าเราก็จะผันน้ำออกไปก็ไม่ได้นะคะ พอถึงเวลาที่ดำนาจริงๆอ่ะเพราะว่าฝั่งข้างๆติดกันอ่ะเขาก็ดำนาเหมือนกัน เขาก็จะหาว่าเราปล่อยน้ำไปใส่ข้าวเขาเนาะนี่แหละปัญหา <laughs> เราต้องทำทางที่ออกน้ำของเราดูเองเลยนะคะเนี่ย ปัญหาได้เกิดขึ้นแล้วคือน้ำท่วมนะคะ ในนาเร็วมากๆเลยนะคะ ฝนตกแค่2 ครั้งเองนะคะ ที่หนักๆอย่างเงี้ยนะคะ ท่วมเลยค่ะ นี่ถ้าเขาอนุญาตให้แม่ไหมทำตรงนี้ได้นะคะ แม่ไหมอยากจะทำนาบัวมากๆเลยนะคะ อยากทำจริงๆเลยค่ะ ถ้ามีน้ำอย่างนี้นะคะแม่ไหมอยากลองเปลี่ยนมากเลยแต่ว่าพ่อของแม่ไหมท่านไม่ยอมเปลี่ยนอะไรง่ายๆ เพราะขนาดแม่ไหมจะทำสวนผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ท่านก็ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้แล้วก็มันก็ไม่ดีเท่ากับปลูกมันปลูกข้าวโพดอย่างเงี้ยนะคะ ท่านมองว่ากว่าจะได้ขายเนี่ยคือมันนานมากๆเลย นี่แม่ใหม่ก็เลยแวะมาเข้ามาที่สวนหนึ่งงานของแม่ใหม่นะคะ ที่ทดลองทำอยู่ เมื่อวานได้เข้ามาถางหญ้านะคะ ก็ถางง่ายนะคะ เพราะว่าดินตรงนี้คือจะถางหญ้าได้ง่ายมากๆ แม่ใหม่ก็ทำคนเดียวค่ะ ไม่ได้จ้างใครนะคะ เพราะว่าจ้างไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่นะคือท่านดูอยู่นะคะ ว่าเราเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะจ้างใครมาช่วยได้ค่ะ เราต้องทำให้ท่านเห็นนะคะ ว่าเราเนี่ยทำได้แล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้สวนเนี่ยรกนะคะ ก็ทำความสะอาดอยู่ตลอดด้วยตัวของแม่ไหมเองค่ะ ก็มาเดินดูนะคะ ว่าฝนตกมีต้นไม้ต้นไหนล้มหรือเปล่า เราถางหญ้าเสร็จแล้วเราก็เอาไปกองรวมกันทำปุ๋ยหมักค่ะ ไม่ได้เอากองไว้ตามที่เราถางไว้เลยนะคะ เก็บให้เรียบร้อย เพราะว่าพวกตะขาบอะไรเดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ แม่ใหม่ไม่ต้องรดน้ำอีกหลายวันเลยเนี่ย ตอนนี้แม่ใหม่ก็ปลูกแตงไทยไปด้วยนะคะ ลองปลูกดูค่ะ พ่อแม่ใหม่นะคะ ท่านเคยปลูกมาก่อน ท่านบอกว่า ไม่เป็นลูกหรอกแบบนี้นะคะอ้าวท่านก็ว่าแม่ใหม่อีกแล้วนะคะ ท่านบอกว่าแม่ใหม่ปลูกชิดกันเกินไป จะเป็นแต่ใบนะคะ จะไม่มีลูกเขาบอกอย่างนี้นะ เพราะว่าท่านเคยปลูกท่านว่าอย่างนั้นเนาะ ท่านบอกให้แม่ใหม่ถอนทิ้งสักหน่อยนะคะ เนี่ย แม่ใหม่ก็มองว่ามันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ตรงนี้แม่ใหม่ก็ปลูกผักเอาไว้กินนะคะ ช่วงแบบอย่างเงี้ย มันร้อนนะอากาศช่วงฤดูแล้งอย่างเงี้ย ต่อให้มีฝนก็คือ ถ้าฝนไม่ตกก็คือร้อนมากๆเลยอะแต่ช่วงนี้อากาศก็ดีหน่อยนะคะ ไม่ค่อยมีแดดเพราะว่ามีฝนไง ต้นไม้ก็เลยได้ชุ่มฉ่ำนะคะ ดินตรงนี้ก็คือสุดๆจริง ๆ ก็คือปลูกยากมากๆเลยนะคะ อุ้ยแม่ใหม่เห็นอะไรนะคะ เนี่ยโอ้โหมะเขือยาวไม่มีใครเก็บไปกินด้วยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวแม่ใหม่ก็จะเอาไปทำกับข้าวนะคะ เนี่ย แต่จะเอาแค่ลูกเดียวนะคะ เพราะว่าเขาลูกใหญ่มากๆเลย เก็บไปแค่ลูกเดียวนี้ก็ทำกับข้าวได้ กินได้หลายมื้อแล้วค่ะ เพียงเท่านี้ก็อิ่มแล้วนะคะ แม่ใหม่กับลูกแค่2คนค่ะแม่ใหม่ก็จะเก็บเอาแค่1ลูกนะคะ แล้วก็จะเดินดูอย่างอื่นว่าจะเอาอะไรไปได้อีกนะคะ แม่ใหม่ก็จะเดินไปดูมะละกอนะคะ เพราะว่าวันก่อนเห็นมะละกอว่ามีมะละกอจะสุกอยู่ลูกนึง ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงแล้ว ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตาเขาปลูกพริกนะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ แม่ไหมก็จะเดินมาเก็บมะละกอนะคะ ก็เห็นมะขามเทศกัน ตรงนี้ปลูกมะขามเทศเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ย โน่นมะละกอสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ไหมจะขอตัวเก็บมะละกอก่อน มะละกอลูกที่เก็บมาแม่ไหมก็เอามาผ่ารับประทานนะคะ ไม่ต้องซื้อเขาค่ะ ประหยัดด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ